อ่ะว่าไงจ๊ะน้องคุยอะไรกันอยู่ อะ มีอะไรดีๆบอกพี่บ้างนะ อะอ้าวเอาอีนี่หนีวอนวอนจะละอีตูดใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดน นี่สะใจกระทืบซ้ำเลยอืมนี่แน่เอาให้ตายเลยสัตว์นี่ ถามดีๆไม่บอกลีกไม่ลีกโจรโจรเออใครอย่ามากวนส้นตีนนะยิงยิงเกะกะจะไม่รถเกะกะยิงตำรวจก็ตำรวจเถอะไม่ใช่พ่อกูยิงเลย เอาก็ยืมรถหน่อยนะน้องเออเพื่อความปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกไว้ก่อนไปเลยยกล้อ กูจะไปเที่ยวงานวัดวันนี้มีนักร้องมาเพียบเกะกะเกะกะลีกเลยน้องแหม ทำไมไม่ไปคุยกันริมฟุตบาทหรอวะเกะกะทางเท้าโอ้มีชิงช้าสวรรค์ด้วยเออเออเออแอบตำรวจกันดีไหมเออเออเออตำรวจมาแอบก่อนแอบก่อนเออแอบก่อนให้มันไปก่อนแล้วค่อยว่ากันค่อยๆย่องค่อยๆย่องไปดูอืมไปแล้วตำรวจไปแล้วแหมกูอยากจะนั่งชิงช้าสวรรค์แล้วตำรวจเสือกมาว้าวนั่งชิงช้าสวรรค์เห็นเมืองตั้งเมืองเลยว่าโอ้รถไฟเหาะก็มีด้วยเอออยากนั่งว่ะโอ้ยเสียวเสียวนั่งรถไฟเหาะเสียวว่ะโอ้ โอ้โห ว้ากรี๊ดกันใหญ่เลยเสียวหวาดเสียวรถไฟเหาะหวาดเสียวได้อย่างนี้ นี่ร้านอะไร ขายเสื้อซื้อเสื้ออะไรดีวะพ่อค้าไม่อยู่เดี๋ยวกูก็ขโมยให้หรอกดีนะกูเป็นคนดีนะเนี่ยแต่ไม่งั้นกูขโมยเสื้อมึงแล้วเอาว่าไงน้อง อย่ากวนตีนพี่นะอย่านะอย่านะเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ไหมพี่เป็นใครเตะแม่งได้ดีไหมอืมถามดีๆนี่อืมเอาอีกทีเอาอีกทีเอาสู้เหรอคิดสู้พี่เหรอตำรวจมาแยะไอ้เหี้ยพ่อกูขยันมาจังเฮ้ยรถใครวะรถใครกูไม่สนแล้วกูจะเอาเดี๋ยวกูเปิดประทุนแม่งเลยเปิดประทุนเลยโอ้ เห็นไหมรถทันสมัยเปิดประทุนนี่แน่ไปเลยไปเลยอ่าเอาลงดีๆแม่งทางลงมีไม่ลงกูลงแม่งบันไดเฮ้ยใครเกะชนแม่งเลยนี่เกะกะใช่ไหมเอาใครเกะกะชนแม่งเลยชนเลยเออเออ แต่ไม่ลีกกูชนชนแม่งเออชนแม่งเลยอืมรถแรงเนาะโทษทีรถพี่มันแรง ตำรวจก็ตำรวจกูไม่สนนี่กลางไปกินเลยนี่แน่กูยกนิ้วกลางให้มึงเออตำรวจก็ตำรวจเถอะเออเอานิ้วกลางกูไปกินกันแล้วกันนี่ เอ้ยวันนี้เดี๋ยวข้าจะไปเที่ยวลีเว้ยอืมน้องสาว คุยกับพี่หน่อยได้ไหมไอ้เหี้ยมันน่ะโอ้โห สุดยอด นี่โปรยตังเงินใครเยอะเว้ย ใครว่าสนใจสนใจน้องคนนี้ไอ้อืม ไปเที่ยวกับพี่ไหมน้องไปไหม โอ้ ด่าคือมาสวยหลายเนาะ เอาโปรยเงินให้มันลด อือหือเขาไม่สนใจกูเอาคนนี้ดีกว่าไอ้
You're one hundred percent
จะไม่เอานมตบหัวเลยน้องๆขอเป๊กนึงเอามาเลยจัดเต็มอือหือ ไอ้เหี้ย อือหือเอาขออีกหน่อยขออีกหน่อยเนาะจัดเต็มนี่ ว้าว วันนี้พี่ถูกหวยนะน้องสนใจจะไปเที่ยวกับพี่ไหมอ่ะอีกเป๊กนึง ไอ้เหี้ยเมาเมาโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นอือหือ แค่สามเป๊กตอนนั้นละมึงเมาแล้วเหรอวะไม่พอขออีกหน่อยขออีกหน่อย อืม น้อง ขออีกเป๊กนึง โอ้พี่ยืนไม่ไหวแล้วพี่จะเอาอีกเหรอ ไม่เป็นไรจิ๊บจิ๊บเออ ไม่ต้องเสียใจ อืมสะใจ เอาไงเนาะเอาไงนะ นะอันนี้นะกระทืบแม่งเลยอืมกวนตีนนี่เนี่ยอืมกระทืบซับขอยืมรถหน่อยนะน้องชนแม่งเลย ไม่หลีกใช่ไหมอ่าอ่าอ่าเกือบไปแล้วมึงฝนตกฟ้าร้องพี่จะกลับบ้านไปเก็บผ้าไม่มีคนเก็บผ้าให้เว้ย อ่ะยิงแม่งเลยยิงจักรยานเกะกะยิงแม่งเลย มาขอยืมจักรยานปั่นหน่อยนะน้องฝนตกฟ้าร้องผ้าพี่เปียกหมด ไปเลยไปเลยโอ้ยมึงจะตามหาพ่อมึงเหรอกูจะรีบกลับบ้านเออไอ้เหี้ยชนกูทำไมตายหาพอดีแม่เย็ดเวลากูไม่สบายคิดแฟงปาแม่งเลยสะใจเอาปะปะเข้าไปอีกปะเข้าไปสามสิบบาทรักษาทุกโรคไม่มีเงินหมื่นเงินแสนมึงอย่าได้เข้ายิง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 ให้ประตูมันหลุดไปเลยยิงยิงแม่งเลยยิงคนเอิมขายปืนแพงนักใช่ไหมสัตว์นี่ กูจะไปผัดเผ็ดขอเซลฟี่หน่อยก็จะไปกับคนที่บ้านนี่แน่นี่แน่โอ้โหเจ้าของวิ่งหนีไปเลยสะใจว่ายิงหมาอ่ะถ่ายถ่ายถ่าย เออเป็นเป็นกูไม่ถ่ายถ่ายแม่งตายนี่แหละแหมมึงก็หล่อเหมือนหมาเลยสัตว์พอนั่งทำไรอ่ะนั่งทำไร เออนี่แน่อืมนั่งทำไมนั่งทำไมอืมหมาไม่อยู่ส่วนหมานั่นอย่านะอย่านะเออเออกูปีนเข้าไปเตะแม่งเลย อืมมาสิ มาสิเอยเออกัดกูเหรอคิดจะกัดกูเหรอมาอืมเตะแม่งเลยเก่งนักใช่ไหมมึงยังไงมึงยังไงหืม หืม มึงยังไง ฮะเอ้ยนี่นั่งทำไรจ๊ะนั่งคอยใครต่อยท้องแม่งเลยเออกระทืบหน้าแม่งเลยอืมตุ้มไหมตุ้มไหมตุ้มตายย่างสดเลยหมากูยังไม่กลัวเลยคุกก็คุกเออเออเออนักโทษมันจะได้หนีออกมา อืมยิงแม่งเออยิงยิงมันเลยยิงมันเลยอืมหนีเหรอคิดจะหนียิงมันตกน้ำทะเลไปเลยอ่ะไม่ยิงไม่เยิงมั่งแล้วกูโดดดีกว่าอ้าวอ้าวไอ้อีลืมใส่ร่มชูชีพมาอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมลืมใส่ร่มชูชีพมาตาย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 ว้ายหลังหักตายเลยกู เอองานนี้ไม่พลาดครับมีร่มไอ้ที่พายร่มชูชีพยังไม่กลางอ่ะกลางแล้วอ้ายกลาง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 โอ้นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเราโอ้ โอ้โหสวยสวยอืม ไอ้เหี้ยเออตายอ่ะเลยขอแก้มือหน่อย เดี๋ยวงานนี้ไม่พลาดเขาจะไปลงที่ไววูดอ่า เฮ้ยระวังตึกระวังตึกอ่าอ่าข้าจะโดนละเฮ้ยเออโอ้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 นึกว่าเสื้อไอ้นึกว่าร่มชูชีพเอ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลยอือ เออ ค่อยไปค่อยไปค่อยไป ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะเอ้าเครื่องบินมาไงวะตกไปไงวะมีใครเก่งกว่าเราอีกไหมไม่มี โอ้ยอือ โอ้โอ้โหบันไดสูงมากเลยเดี๋ยวข้าจะไปถ่ายเซลฟี่บนหอคอยบนนี้โอ้โหสุดยอดสวยมากอ่าแชะอ่าหล่อไหม หล่อสุดๆเซลฟี่กันใหญ่เลยไปถ่ายข้างบนไหมข้างบนวิวสวยกว่านะ พูดดีๆเดินหนีใช่ไหมนี่กระทืบซ้ำเลยเตะลงเขาไปเลยอืมนี่รู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร ปะโท อืมอะไรวะเขาเอ้ยยิงแม่งเลยเฮ้ยอะไรวะ เสือหรือกวางเฮ้ยเฮ้ยมันลุกมันลุกวะมันไปอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเสือหรือกวางวะเออเออยิงซ้ำ โหเสือนี่หว่า ใช่ไหมอ้าวแม่งไม่ตายเฮ้ยอะไรวะอือน่ะตายไหมตายไหม ตายไหม ตายไหม เออ นิ่งนะแสดงว่าตายแล้วโอ้ยยิงซ้ำยิงซ้ำเลยอืมเออไม่ตายใช่ไหมยิงให้ตายอืมอืม อือเออ อืมยิงไม่ตายสองนัดสามนัดไม่ตายอืมยังไม่รอดนี่นี่ยิงแม่งตกคอไปเลยเว้ยรถเป็นสายแปดอ่ะลงมาเลยเนาะอ่าเดี๋ยวพี่ขับเองไปเลยสายแปดมาแล้วเว้ยอนุสาวรีย์แฮปปี้แลนด์เว้ยสายแปดนี่ใครไม่หลีกชนเลย สะพานพุทธจ้าสะพานพุทธอืมมีปัญหาไหมอืมอืมมันจะ ไม่เอามีดไล่แทงแม่งเลยเออเสียบแม่งเลยอืม เอาไปเลยหมอไม่ต้องเย็บเท่าไหร่จ้าวันนี้ขึ้นรถฟรีมาเลยเรื่องเงินเล็กน้อยมาเลยเฮ้ยทำไมมันเดินหนีอ่ะ น้องว่าไงอ้าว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 อีนี่ เฮ้ยเออขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นไหมโอเคเดี๋ยวเราไปหาที่เงียบๆคุยกันนะน้องเท่าไหร่คืนนี้เอาเจ็ดสิบก็แล้วกันนะพี่ให้
Who's your creepy uncle now?
โอ้ แพงไปไหมเจ็ดสิบบาท อืมอย่างมึงเนี่ยฟรีก็พอแล้ว หรือจะเอาอีกคนอะเดินหนีเหรอ เห็นกูเดินหนีใช่ไหมตบแม่งเลย อืมยิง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 แม่งเลยตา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 ยเห็นหน้ากูเดินหนี รู้ไหมว่ากูเป็นใคร ตำรวจก็ตำรวจปาแม่งเลย ไม่ใช่พ่อกูปาแม่งปาแม่งอีก เออ เออมันตายยกคันไปเลยสะใจ เออยิงยิงยิงก็สิวะอืมอ้ายโดนยิงไอ้เหี้ยตายหาพอดีกู <laughs> เป็นไง ชอบใจไหมที่ป้าเล่นเกม จี ที เอ เนี่ย ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้ป้า แล้วก็อย่าลืม Subscribe ให้ป้าด้วยนะ แต่ถ้าครั้งหน้าชอบใจอยากให้ป้าเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาที่ข้างล่างนี้นะ วันนี้ป้าลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย โอ้เย่
อย่าลืม
กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs>